เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาพ่อแม่พานับถือพุทธศาสนามา,จ,าจนเรียกได้ว่าเกิดกับพุทธศาสนาหากว่าเราอยู่ในเมืองไทยเราเป็นประจำไม่ละไปที่อื่นๆซึ่งเขามานับถือพุทธศาสนาก็ไม่มีอะไรแปลกหูแปลกตาแต่ถ้าเราออกจากเมืองพุทธศาสนาไปที่อื่นๆแล้วเราจะรู้สึกมันแปลกหูแปลกตา เพราะอย่างยิ่งที่คนไม่มีศาสนาเลยมันก็ไม่ผิดอะไรกับสัตว์เราจึงเห็นได้ว่าศาสนาเนี่ป็นสิ่งที่เชิดมนุษย์ขึ้นทั้งทาง,งด้านจิตใจและกิยาความประพฤติมารยาทการแสดงออกต่างๆเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่มากมายเห็นวัฒนธรรมไทยเรานี่ก็ออกมาจากเพื่อศาสนามารยาทของคนไทยจึงรู้สึกว่า อาไปแข่งที่ไหนก็ไม่แพ้ใครเป็นมัญญาที่นิ่มนวลห่อ,อนน้อมถ่อมตนก็ยกให้เมืองไทยเราการรู้จับบุญจักคุณการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ก็นึกถึงเมืองไทยเราที่เป็นเมืองพุทธนี้เด่นในขนบธรรมเนียมเพราะออกมาจากพุทธศาสนาแต่ก่อนเด็กๆก,ก,ก็เกิดกับวดัดหุ่นง,ง่ายๆว่างั่นเลย คือมาโตกับวดัดเกิดในบ้านแต่มาโตกับวัดก็เหมือนกับว่าเป็นลูกของพระนั้เจ้านายที่เป็นคนใหญ่คนโตมาโดยลําดับลาดาส่วนมากเขาเป็นลูกพระมาทิริยามารยาที่ออกมาจากลูกพระพ่อแม่ก็เป็นลูกจิตพระลูกก็เป็นลูกพระและต่างอันต่างเกี่ยวกับลูกพระหลานพระก็ไปค้าข้าวกันมันก็เป็นชาวพุทขึ้นมาอย่างดีๆ หรือเป็นลูกของพุธทธกิริยา,าอาการที่แสดงออกจึงงน่าดูน่าชมทันต่อมาสัต์คนค่อยเหินห่างจากวัดจากวาเข้าไปเลยลำดับลำดับกิิยาอาการค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยิ่งไปเกี่ยวกับสิ่งสถานที่ต่างๆที่นอกจากเมืองไทยแล้ว,ลวมันก็แปลกหูแปลกตาไปเลยก็ยึดออกมา มคะับเข้ากันบางอย่างก็มาเป็นค่าศิกต่อตัวเองโดยที่เจ้าตัวเขาเ้าใจเป็นของดีแต่กลับเป็นพิษเป็นภัยต่อหรือเป็นค่าศิกต่อของดั้งเดิมตอนอย่างนั้นก็มีอย่างทุกวันนี้มันเข้าเข้ากันหมดนี่คำว่าพุทธแท้จะไม่ปราบกฎแล้วแม้แต่ภายในวัดเพราะความเปลี่ยนแปลงของทางจิตใจจิตใจที่เปลี่ยนแปลงก็พร้อมหน้าของกิเลส ก็มีความอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นต่างๆไม่มีเขตมีแดนมีความหิวความกระหายอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีอะไรเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ต่างๆาหูจมูกื้องกายมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นๆเพราะความต้องการอยู่แล้วก็ยิ่งติดยิ่งพัน,นง่ายซึมซาบเขยึบได้อย่างรวดเร็วเมื่อสิ่งนั้นซึมซาบเข้าถึงใจการแสดงออกก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่ตนชอบใจนะมันก็เลยเผอไปเผอไป ผลทุท่าก็มาตำหนิศาสนาว่าไม่เกิดไม่เป็นประโยชน์กดถ่วงความเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองไปเสียนี่มันเป็นไปขนาดนั้นแล้วอย่างที่เป็นไปอยู่ทุกวันนี้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเคยถือกันมาตั้งแต่ดึกด,ดำบรรกาลน่ไหนแม้แต่ครั้งบุธกาลก็มีพระมหากษัตริย์มีของเขาของเรานัน สมกับหลักกรรมเป็นมาอย่างนั้นมีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้มันลบล้างความรู้สึกหรือความเห็นที่น,นี่มีจานวนมากเขาเนีอำนานมากก็ลบล้างไปโดยหลักศาสนาที่มีพระมหา,ากษัตริย์ไม่มีถือว่าเป็นประชาชนเป็นสาคัญแตชาชนออกมาจากไหนถ้าไม,ไม่ออกมาจากพ่อจากแม่ และพ่อแม่ก็ม่สําคัญยิ่งกว่าประชาชนขน่ดไปคนเราเมื่อพ่อแม่ไม่มีความสําคัญยิ่งกว่าประชาชนไปแล้วประชาชนจะหาความสําคัญอะไรมันเกิดมาจากไหนประชาชนมันเกิดมาจากพ่อจากแม่ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสําคัญประชาชนคนนั้นก็คือคนละกันอยู่คนไม่มีความสําคัญอะไรเลยยิ่งกว่าสัตว์คนที่ว่าถือความถือประชาชนเป็นสาคัญนั่นแหละคือคนเป็นข้าศึกต่อประชาชนจะเป็นใครเป็นข้าศึกต่อประชาชน ถ้าไม่ใช่คนที่เห็นประชาชนเป็นสำคัญนะมันย้อนกันเข้าตรงนี้ถ้าคนเห็นว่าประชาชนประชาชนเป็นสําคัญแล้วก็ต้องเห็นครูเห็นทางการเห็นพ่มแม่เป็นสําคัญเห็นศาสนาเครื่องดับแปลงกายวใจให้เป็นของดีของประเสริฐขึ้นโดยลำดับนี้ก็เป็นของสําคัญศาสตร์เขาก็มีหัวหน้านี่คือความเห็นที่มันเปลี่ยนแปลงไปต่ําลงไปเรื่อย ถือว่าสิ่งที่ต่ำๆว่าเป็นของดีอของประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งที่ดีโดยหลักธรรมชาติมันเสียผลของมันที่แสดงออกเราก็เห็นกันอยู่แล้วร้อนยุ่งไปหมดรู้อย่างโดดมานีจากเวียงจันทร์ข้ามมาเมืองไทยแล้วนี่วันหนึ่งสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นประชาชนเมื่อเพื่อประชาชนเระประชาชนโดดหนีทาไมถ้าประชาชนไม่เดือดร้อนจนแทบจะอยู่ไม่ได้จะตายถ้าอยู่ก็จะตายประชาชนต้องโดดหนี ถ้าว่าเพื่อประชาชนทำไมประชาชนจึงเป็นอย่างนั้นเราพี่นาดูสิมันเพื่อใครท่าน,นี้เราก็ทราบพอทราบได้อะไรจะเพื่อประชาชนยิ่งกว่าสาสนธรรมมันไม่มีแล้วในโลกน,นี้สัตว์โลกผ่านฟังสิไม่เรียกประชาชนไม่เรียกอะไรครอบไปหมดไม่ว่าประชาชนที่เป็นมนุษย์สัตว์โลกแม้แต่สัตวดิาสานก็ให้อภัย ให้มีสิทธิเสมอภาคในชีวิตความเป็นอยู่ของตนจะมีอันใดที่ให้อภัยจนกระทั่งถึงสัตว์ยิ่งกว่าศา,า,สาสนาธรรมนะดูดิแล้วเมื่อศาสนาไม่มีความสําคัญแล้วอะไรจะสําคัญในโลกนี้เ <vagy> พราะศาสนาให้อภัยทั่วถึงกันหมดบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตแม้แต่อยู่ในท้องก็ไม่ทำลายทีย่ดูใครจะให้สิทธิเสมอภาคให้มี ความสม่ำเสมอเห็นความสําคัญของการละกันยิ่งกวา่าศาสนาไม่มีเราจะเห็นว่าอะไรว่าประชาชนมีความสําคัญเพียงเท่านั้นแล้วทําลายประชาชนโดยหาที่หลบซ่อนตนัวไม่ได้ข่าคิดหน้าคิดหาเยเลยโดยมีความเมตตาปานีอะไรเลยนี่เ,ลเลหลือประชาชนสาคัญอย่างนี้เหลือสําคัญในทางตายตานดีแต่สําคัญในความร่มเยินเป็นจุขนี่แหละเรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้ผิดกับเรื่องของธรรม เขาจะเศษสรรปัญญ้นยอว่าดีขนาดไหนก็เถอะขึ้นขึ้นชื่อว่ากิเลสมันขึ้นอยู่บนหัวคนแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเพื่อตัวเองอยู่โดยลําดับลําดับมากกับน้อยต้องเพื่อตัวเองทั้งนั้นก่อนอื่นามาเพื่อประชาชนก็คือเพื่อตัวเองหากว่เาเพื่อตามเปตนานั้นแล้วก็จะมาลบล้างศาสนาได้ยงไหมศาสนาเพื่อสัตว์โลกทุกตัวไปเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชนพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดเกิดมาใครจะไปเป็นที่หนึ่งยิ่งของพ่อแม่ผู้การให้กำเนิดเกิดมาก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งการความเมตตาสงสารการเลี้ยงดูทุกสิ่งทุกอย่างก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งทั้งนั้นตลอดเป้นการอารมสั่งสอนตั้งแต่ยัง่รู้เรี้ยงสาภาวะกัังสอนมาด้วยมารยาสรนโดยการแสดงออกทางอาการต่างๆเรื่องมาโดยลำดัววบธรรมดา นี่มันขัดกับหลักศาสนาหลักศาสนาย้ำลงตรงนี้มาตาปิตุปัฏฐานังปุตตดาและสังกหัวให้อุธรรมปฐากุแลบิดามันดาผู้บังเกิดกล้าของตนทั้มีความไม่เงินเป็นสุย้ายเกิดความกระทบกระเทือนใดดีเป็นการถบช้ำพนักจิตใจแล้วการสงการสงเคราะห์ภริยาบุตร กุฎาราลัสสังกับหูนีการจมขรอบบุตรปัญญาหลักใหญ่ก็มีอยู่ตรงนี้ศาส,สนาไมา่เป็นของสำคัญแล้วมันก็หมดความหมายแล้วมันุษ์เรกกลัวจะไปเจ้าแย่งเอาหางเข้ามาใส่เองสแล้สุนัขก็จะเดือดร้อนอ่าไปแย่งาหางมันก็หวงที่ไปแย่งหางเดมันกัดเอกถ้าหาสุนัขมันทํา กัดตัวเองก็จะไปฆ่าสุน,นัขอีกไงให้ได้เ,เกิดฆ่าสุัขึ้นไปจนกระทั่งสุน,นัขไม่เดือดร้อนตั้งแต่มันตลอดสุน,นัขก็ยังเดือดร้อนไปด้วยหางก็ต้องไม่มีเขาจะไปแย่งหางเข้ามาเพราะจะเป็นแบบเขาก็เป็นไม่ได้ตรงไม่มีหางก็ต้องไปคว้าหางเข้ามาที่หางเขาก็โคตราดครับหัวหง่วง,งกัดมาบ้างพอกัดพอวิ่งหนีเขาก็วิ่งหน,นีตัวลงก็โกรธหรือเกลียดชั้นเขาก็ตามฆ่าสุน,นัขเลย มันจะเป็นอย่างนั้นเราเห็นน่าชาัดเจนเรื่องของกิเลสกับเรื่องของธรรมมันเป็นคนละโลกอย่างนี้ไกลกันราฟ้ากับดินเลยพระพุทธเจ้าถึงตอัสสอนด้วยความในตาให้ความสมุภาพให้สิทธิตามสิทธิของตนที่มีเห็นมีสมบัติเงนินทองก็ของมีอะไรก็ตามให้เป็นสิทธิของตนนั้น ไม่ร่วงล้ำไม่ให้กดขี่บังคับซึ่งกันและกันแม้แต่สัตว์ก็ไม่เบียดเบียนไม่ทำลายเห็นความสำคัญของทั้งสัตว์ทั้งวัตถุสิ่งของของกันและกันตลอดถึงความเกี่ยงเนื่องกันอันใดที่เป็นการกระทบกระเทือนกันองค์ทรงสั่งสอนให้รู้จักใจกันให้เห็นอกเห็นใจกันนะสอนไปหมดนี่แล้วพูดถึ่งศาสนา ขมหากษัตริย์เป็นของั้อง่านงานบ้างย่นอเนเข้ามาภายในจิตใจของเราศาสนาอยู่ที่ไหนอะไรเป็นเครื่องรับรองศาสนาไว้ทุกวันนี้ ใครจะเป็นผู้รู้เรื่องของศาสนาใครจะเป็นผู้ปฏิบัติตามศาสนาใครจะเป็นผู้รับผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนาสุดท้าก็มาอยู่ที่ตัวของเราแล้วศาสนาได้สอนคนให้มีความร่มโมชิดหายอะไรบ้างสอนให้ได้วความสุขความเจริญอะไรบ้างก็ไม่มีมีแต่ส่งเสริมรักษาเพื่อถ่เดียวคือรักษาตัวเรานั่นแหละ ผู้ที่รู้ศาสนาก็คือใจสรุปลงแล้จริงว่าใจเท่านั้นที่ควรแก่ศาสนาธรรมและเป็นผู้จะได้รับผลจากการรู้เรื่องแล้วปฏิบัติตามศาสนาเ,เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาเฉพาะอ,อย่างยิ่งพวกเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเนี่ยปฏิบัติ ตามที่พระองค์ท่านทรงสั่งสอนก็ได้รับความน่มเย็นเห็นประจักษ์ภายในใจของเราอยู่แล้วมากน้อยตามกําลังแห่งการประพฤติปฏิบัติของเราเฉพาะอย่างยิ่งการอดรมทางด้านจิตใจใจที่เป็นตัวแสนแหน่แสนงอนเป็นตัวพิษตัวภยัยเพราะกิเลสย,ยุแย่ก่อกว,วรอยู่ตลอดเวลาถ้าจะเทียบกับกิเลสกับรัทธิทุกวันนี้มันก็เหมือนกันนี่ ยุดยแย่ก่อกวนแตกให้ทำลายให้เล่าให้อะไรกันไปอย่างนี้จิตมันก็เป็นอย่างนั้นเอาเรื่องนั้นมายุ่เอาเรื่องนี้มาแย่ตัวเองได้มาจากทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางไหนก็ตามมายุ่ยแย่ก่อกวนนี้จริงไม่จริงไม่สำคัญข,ขอให้ยุ่ได้แย่แต้เล่าก็เป็นคนหูเบาอจิตของเราเนี่ยกเป็นคนหูเบาเชื่อเขาไปเรื่อยๆื่อยเดือดร้อนวุมาทลายก็ไม่มาคำนึง ไม่บวกไม่ลบดูผลที่เกิดขึ้นจากการดูแย่เขาพอจะได้เห็นโทษของความดูแย่นั้นบ้างมันก็ยอมเห็นนะร้อยตังเข้าไปร้อนตังเข้าไปร้อนเท่าไรก็ไม่ทราบหราร้อนเพราะเหตุอะไรนี่อย่างมากก็บ่นมั่งหรือมากกว่านั้นก็ร้องห่มร้องไห้ไปมันก็ไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้นในสิ่งนี้ถ้าไม่คน้นดูสาเหตุในสิ่งที่มันทาให้เดือดร้อนคืออะไรอะไรเป็นเครื่องยุ่ยแย่กบกลออยู่ายลานี้นอกจากตัวสําคัญที่ แทรกอยู่ภายในจิตใจหรือเราเป็นเจ้าอำนาจบังคับหัวใจอยู่ให้คิดไปในแง่ต่างๆเท่านั้นไม่มีอะไรการปฏิบัติธรรมจรึงเป็นยาสำคัญที่จะเข้าต้านทานกับพิษภัยซึ่งเป็นโรคสำคัญนั้นจนสามารถแก้ไขได้โดยลำดับโดยลำดับแต่เมื่อสิ่งที่เป็นภัย ค่อยจืดจางหายไปโดยลำดับก็ยอมด้รับความสงบเย็นใจขึ้นมานี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรมเป็นเครื่องขับไล่ขับไล่อะไรขับไล่ตัวพิจตัวไพใจก็มีความสงบลมเย็นทั้งที่เราไม่เคยเลยตั้งแต่วันเกิดมาเอาพูดอย่างนี้แหละคือพูดตามความจริงใจไม่เคยปรากฏเป็นความสงบสุกข,ขึ้นมาให้เห็นเลยเพราะ เราไม่ทราบพิธีการที่จะทําใจให้สงบเราเกิดมาวันคือตื่นมาวันหนึ่งคืนหนึ่งมีแต่ความฟุ้งซ่านบุ่นวายประจามจิตจิตข้างดวงเลยเป็นที่ก่อไฟอืเป็นเตารีดเตาถ่ายตัวเองเองเตารีดก,ก็อยู่ที่นั่นเตาถ่ายอยู่ก็อยู่ที่เตาไฟนั้นเพราะไฟที่เหลือกัญหาอาสวะมันเผาโรวนจิตใจอยู่ตลอดเวลา สถานที่นั้นเลยเป็นกวามเพลิงไปทั้งกองไม่เคยเห็นเป็นความสงบต่อเมื่อได้รับการอบรมเข้าโดยลำดับมีกิตะภาวนาเป็นสำคัญเราค่อยปรากฏความสงบเข้ามาโดยลำดับเพราะไฟอันนั้นค่อยสงบตัวลงไปเพราะอำนาจแห่งตปะธรรมเป็นเครื่องแผดเผา ใจที่เคยเดือดร้อนที่เคยวุ่นวายใจที่เป็นเหมือนกำหันก็ค่อยหยุดความหมุนติวต้วๆนั้นนิ่งเหมือนไม่ลมมีลรมาต้องมาสัมผัสสงบเย็นเมื่อใจได้มีความสงบผลก็ปรากฏเป็นความเย็นความสบายนี่แหละที่นี่พอที่จะเป็นเครื่องเทียบกันกับความวุ่นวายความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายที่เคยเป็นมา แล้วก็มีทางและมีความพยายามที่จะแก้ไขเรื่องับดับสิ่งนั้นด้วยวิธีการคือภาวนาโดยลำดับหนั้นจิตที่สงบลงไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยย่ยอมเป็นจิตที่ละเอียดมากเป็นจิตที่มีความสุขมากเป็นจิตที่อัศจรรย์มากหาอะไรเทียบไม่ได้ในโลกอันนี้ เพราะการภาวนาเพราะการบังคับจิตด,ด้วยสติเป็นเครื่องบังคับบัญชาอยู่ภายในจิตไม่ปล่อยให้จิตคิดแต่หาสิ่งที่จะก่อควนตนเองหรือมาเผาหล่นตนเองจิตเมื่อไม่มีภัยเข้ามารบกวนก็ย่อมอย่างเข้าสู่ความสงบเย็นสบาย นี่เห็นความสัมพันธ์ของตัวขึ้นมาแล้วศรัทธ,ธาความเชื่อต่อผลที่ปรากฏนี้ย่อมกลายขึ้นมาเป็นอัจฉริศรัทธ,ธาทันทีทันใดแม้จะไม่ได้ปรากฏผลดังที่เคยปรากฏนี้ทุกระยะที่ทำก็าตามแต่ความยั่งลงแห่งความเชื่อในผลที่เคยปรากฏแล้วนี้จะไม่มีวันถอนนอกจากจพยายามยิ่ง ขึ้นไปโดยลำดับจนให้เห็นผลเช่นนี้และยิ่งขึ้นกว่ายิ่งกว่านี้ไปโดยลำดับเท่านั้นสุดท้ายก็ปรากฏขึ้นจริงๆเพราะความเพียพรพยายามเมื่อเป็นเช่นนั้นจิตที่เคยไปยึดไปถืออะไรด้วยความสําความมั่นหมายหรือรูปคำคำเพราะความไม่แน่ใจเพราะความสงสัยเพราะความส่อแสวงโดยความเสื่อซ่าข,ของเราแต่ก่อนที่ไม่มีหลักบ,บีเกฑนมันก็ต่อยตัวเข้ามาเพราะมีหลัก ยึดอันดีแล้วที่นี่เรากับโลกเรากับสิ่งต่างๆก็เริ่มเป็นคนละอย่างเข้ามาแล้วทีนี้ไม่ค้าขาวกันไปเสียหมดจนกลายเป็นไฟทั้งกองภายในหัวใจเมื่อจิตมีความสงบเย็นอยู่ที่ไหนก็สบายนั่งอยู่ก็เพลินไปด้วยความสงบลมเย็นภายในจิตเดินอยู่ก็เย็น มีความรุ่นเริงบันเทิงในธรรมโดยไม่มีความโศกเศร้าหงอยเข้ามาแทกเหมือนอย่างความเพลิดเพลินอย่างอื่นนั่งอยู่ก็ภาวนารุ่นเริงบันเทิงแต่กับอัดก,กับธรรมคือความสงบเปลี่ยนใจพิจารณาอะไรก็เป็นอัดเป็นธรรมเห็นทั้งโทษในสิ่งที่ควรเป็นโทษก็เห็นชัดเห็นสิ่งที่ควรเป็นคุณก็เห็นชัดประจักษ์ใจย่อมมีทางเลือกเฟ้นได้ ื่ออำนาจของสติปัญญาของตนเพราะความสงบเบียนใจนั้นเป็นฐานสาคัญอันหนึ่งหรือเป็นสักขิพยานให้เราเห็นชัดว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นชั่วแต่พ่ออย่างยิ่งจิตเป็นของสําคัญเราพยายามปัดเป่าพยายามแก้ไขยพยายามแยกแยะให้จิตออกจากสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนั้นด้วยสติปัญญาก็โดยลำดับ นี่เรียกว่าเรียนเรื่องของตัวเองจนกระทั่งรู้เรื่องของตัวเองโดยลำหนักลำหนักรู้เรื่องของตัวเองแล้วก็รู้เรื่องสิ่งที่มาเกี่ยวข้องมากน้อยเช่นเดียวกันใจก็ยิ่งมีความสง่าผ่าเผยกำหนดเข้าภายในจิดใจนี่มันสว่างโลดเลยว่บเบากับเบา เหมือนน้ำเบาไปทั้งทั้งร่างกายเนี่ยความจริงก็คือจิตนั่นแหละเป็นผู้พาให้เบาไม่น่าอึนเหมือนภูเขาดัางที่เคยเป็นมาอยู่ที่ไหนก็รื่นริงบัานถึงบันคืนปีเดือนผ่านไปก็ไม่ควรจะสนใจว่ามันผ่านไปเมื่อ,อไรเมื่อแจ้งอะไรไม่สนใจสนใจตั้งแต่เรื่องหน้าที่ของตัวเองที่จะพิจารณาส่งเสริมในสิ่งที่ควรจะส่งเสริมให้เจริญยิ่งขึ้นและแก้ไขจัดแจงสิ่งที่จะทม ให้อักเฉาเบาปัญญาแก้ไขไปโดยลำดับอีกก็ยิ่งมีความสง่าผ่าเผยองค์อาจก้าหารขึ้นตามความเพี่ยนตามความพยายามตามความส่เเสิิอยู่ไหนก็เหมือนว่าสูงอะทีนี่นั่งอยู่ในร่มไม้ก็สูงสง่าผ่าเผยลาก็ว่าไปอยู่าาาหนุนอวกาศนั่นทีนี่เพราะจิตมันสูง จิตมันแปลกประหลาดจิตมันอัศจรรย์ไม่มีอะไรที่จะเด่นยิ่งกว่าจิตที่ปรากฏผลขึ้นมาเพราะการประกอบความเปลี่ยนของตอนอยู่ที่ไหนก็สง่า่าเผยนี่ดูสิเห็นผลเห็นเห็นประจกักษ์ภายในจิตปัญญาที่จะนานอยู่โดยลําดับในจริงต่างๆที่มาสัมผัสสัมพันธ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แก้ไขหรือถอดถอนหนอกเป็นชิ้นเป็นอันเข้าใจไปโดยลาดับขาดไปโดยลําดับลำดับผมสุดท้ายก่ <Yeah. S 2> อนแยกรูเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัส yeah. ก็แยกออกขาได้จากกันไดู้เวทนาสนญ,ญาทั้งฐาหนึ่งญนานก็แยกจากกันได้ด้วยปัญญาจิตกิเลสที่เคยฝังจมกันอยู่ก็แยกกัน,นอ <S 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 อกได้ไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรเหลือจะแยก เมือนมีอะไร,รอยูที่จะแยกเรากับเป็นยอดแห่งิยอดแห่งธรรมแสนสบายนี่ศาสนาธรรมเป็นยังไงบ้างเราพิจารณาเพราะอำนาจแห่งศาสนาธรรมเองเป็นเข็มทิศทางเดินให้ก้าพามาสู่ธรรมประทิปคือความสว่างสวัยอันมืยสุขผุดผ่องภายในจิตใจ ซึ่งแต่ก่อนเคยถูกปิดบังอยู่ด้วยมูลสดมูลแห้งเต็มไปหมดกิเลสเก่ากิเลสใหม่นั่นแหละยกมูลสดมูลแห้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ซึ่งเป็นกิเลสเื้อยกันทับถมกันจนมองหาใจไม่เห็นกลายเป็นใจไม่มีคุณค่าเห็นทีงนั่นที็นนี่ว่าเป็นคุณค่าไป้งหมดหลงโลกหลงมศาลหลงจนเป็นบ้าทั้งกัทั้งร้งนอนมันมีเต็มแผ่นดินไปลัลยเราจะไปว่าอะไรตั้งแต่ในโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา มันเป็นบ้าูนทุกแห่งทุกหนโลกมันร้อนก็นร,นกนร้อนเพราะเรื่องบ้าของมนุษย์ันเองฮะมัะนไม่ยอมเดินไปในแถวทางที่สมควรกับคําที่ว่ามนุษย์ฉลาดแต่มันกลับเดินไปด้วยอำนาจทางที่เลสตัณหาวิชาปดดดิดมืดมิดปิดตายไม่รู้เหตุรูผลเอาตั้งแต่อํานาจวาสนาของต,อน,เองตอนเองเข้าไปกดขี่บังคับโลกทั้งโลกมันร้อนทั้งหมดคนมนุษย์ภาษีภาษาก็ร้อนไปหมดเพราะความร้อนของใจของคนคนนั้น เพราะความมืดของใจของคนคนนั้นที่เข้าใจว่าตนฉเฉลียวฉลาดอํานาจมากเลยมันร้อนไปหมดเนี่ยน,น่เราดูนี่ยความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอำน,นาจของจเจเลกกับความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอำน,นาจแห่งธรรม มันผิดกันขนาดนั้นแม้อยู่ในจิตดวงเดียวกันของเราระยะที่มันเป็นเป็นบ้าไปสดุดๆร้อนๆนัน,นกับเวลาที่เวลาที่มันดีนี่ดูแล้วก็น่ขายขายักขยั่งในตัวเองอืออือเาพูดถึงเรื่องบ้าเราจะเข้าใจว่ามันมีตั้งแต่อยู่ตามถนนทางเทิงโงกางานๆอยู่ตามถนนทาง เขาอยู่ตามโรงพยาบาลมีสมเด็จเจ้าพญาเป็นต้นมันมีอยู่ทุกแห่งทุกหงนั่นและแบ้าชนิดนี้เป็นบ้าที่ก่อควรทําความเดือดร้อนให้โลกได้มากมายไก่กองเลยบ้าที่ไม่เข้าไปอยู่ในเตียงบ้าเพลินพันบ้าอํานาจบ้าศาสนาบ้าความรู้วิชานโลกมัน้อนเพราะบ้าประเภทนี้บ้ามองดูเห็นดูผลบ้าความอยาก อใหญ่อยากโตอยากความโลกความสงสารทั้งทั้งติดป่ายชาติติดกับตัวก็ไม่มองดูบ้าลืมตายนี่มันทําให้โลกมันร้อนแต่เดีที่จะนาวความตายแล้ววันนสักสองหนตอนนั้น,นพอจะมีเบรกห้ามรลบบ้างเงั้นโลกก็จะได้เย็นตัวเองก็จะได้มีเย็นบ้างี่พวกเราผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นจึงควรให้มีทั้งขันเล่น คือเร่งต่อความภาคเพียนเพื่อจะสังสมคุณงามความดีให้มากมูลขึ้นโดยกำลังห,หมุนพวงมาลัยไปตามเส็นทิศทางเดินแห่งรมที่ท่านทรงส,งสอนไว้เรบรกหรือยับยัง้งสิ่งที่เห็นมาาไม่ดีระหว,ว่างไง้ดำเนินไปด้วยความปลอดภัยก็ร้ายทุกข์ความสุขก็อยู่กับความปลอดภัยนั่นแหละเม่ความสุขจะอยู่กับภัย ความปลอดภัยร่ทุกข์แล้วก็เป็นความสุขใครเป็นผู้รับความทุกข์นอกจากใจเป็นตัวสําคัญทรงนั้นไม่มีอะไรใจรู้ทุกข์แก้ทุกข์ให้หมดสิ้นไปจากใจทั้งสาเหตุที่เกิดให้เกิดทุกข์ก็แก้ออกหมดหรือแต่ทํรุน้นล้วนภายในใจิตใจนั่นแหละท่านโลกเย็น,เย,นเย็นตรงนั้นเย็นที่บุคคลผู้นั้น สงบสุขเย็นไปไหนก็สบายสบายตายก็ไม่ต้องมาห่วงมายายกับซากกับศพต้องเก็บไม่ต้องเผาจะเก็บไว้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนตายแล้วใครใครจะมาทํางานทําศพให้เราดีๆทำให้ม,มันดีไดอะไรคนตายทําให้มันดีในขณะที่เป็นอย่างนี้ใหไม่ดีตรงไหนก็แก้ไขมันจนดีอันนี้ดีแล้วไม่สําคัญเลยของร,ร่างกาย เป็นของทิ้งแล้วมันถึงตายมันรับภาระไม่ไหวแล้วถึงได้ทิ้งถึงสลัดทิ้งกันลงไปแล้วยังจะไปห่วงปใย,ยอะไรกับกระดูกทราบผีตายอ,อืมยังไม่เห็นโทษทั้งมันหรือขนาดเน่าเสียไปแล้วยังไม่เห็นโทษทั้งมันหรือมันทุกข์จนถึงที่สุดแล้วก็ไปตายจนเน่าเสียนั่นไปห่วงไปห่วงอะไรมันอ,อีกห่วงตัวจิตนี่ ที่จะไปะหากอบพบกาดธาตุไปหาจับจองป่าช้าห่วงตงัวนี้สร้างกุศลาธรรมมาลงที่ตรงนี้ให้มีความเฉลียวฉลาดทันกับกลมายาของเกศอาสวะอนนห็นเหตุเห็นผลกับตัว,ตวเองปโดยลำดับนั่นแหละเชื่อผู้สร้างตนโดยสมบูรณ์หรือสร้างตนโดยถูกต้องเป็นถึงขั้นอันสมูลณ์เต็มที่ สมกับเราเป็นเมืองพุทธพุทธคืออะไรพุทธะก็แปลว่ารู้พระพุทธเจ้าก็หมายถึงผู้ทู้ที่แรกก็รู้ธรรมดาเหมือนสามัญชนเราต่อไปก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้รอบขอบคิดจนกระทั่งเป็นรู้ที่บริสุทธิ์นี่ศาสนาพุทธเราก็ถือาศาสนาพุทธพุทธะคืออะไรก็คือใจให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในสิ่งที่เที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องภายในาจิต พยายามแก้ไขโดยลำดับเรื่องความเป็นความตายอย่าเอามายุ่งเดี๋ยวมันออมาเป็นอุปสรรคพิจารณาให้มันรอบไปหมดเป็นกับตายมก็อันเดียวกันเลนยระว่างก็ธาตุอันเดียวกันไปตื่นมันอะไรทัเ,รเกิดเรื่องตายตื่น,นอะไรรู้ตามความจริงไม่ตื่นทั้งเกิดทั้งตายทั้งเป็นอยู่รู้ตามความจริงแล้วจิตก็เป็นความจริงจิดมันตื่นเต้น จิตรู้เรียนรู้ทุกข์ทุกอย่างจิตพอตัวถึงมันพอแล้วก็สบายหายรู้แย่ก่อกวนตนเองเท่านั้นอ้น阿拉เอว